หลังจากที่ทีมทนายของลุงพลนะครับแถลงข่าวบอกว่าน้องชมพู่เนี่ยน่าจะเดินตามเจ้าปลาส้มก็คือสุนัขเนี่ยนะครับเดินตามเจ้าปลาส้มไปจนขึ้นไปอยู่บนเขาแล้วก็ปรากฏว่าเจ้าปลาส้มเนี่ยลงมาก่อนแล้วก็ทิ้งน้องชมพู่ไว้จนน้องชมพู่เนี่ยเสียชีวิตนะครับก็กลายเป็นประเด็นที่ถกเถียงกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะว่าตกลงแล้วเนี่ยน้องชมพู่เนี่ยเดินขึ้นไปบนเขาเนี่ยสามารถเป็นไปได้ไหมเด็กเนี่ย เดินขึ้นไปบนเขาเนี่ยเป็นไปได้ไหมก็เป็นที่ถกเถียงกันอีกนะครับหลายคนก็บอกว่า ท้าให้ทางทนายลองขึ้นเขาดูนะครับตัวผมเองเนี่ยบอกตามตรงเคยขึ้นไปบนเขาแล้วก็ต้องบอกว่าผมไม่เชื่อนะว่าเด็กจะเดินขึ้นไปถึงข้างบนได้นะครับแต่ทีนี้ ในเมื่อมันเป็นประเด็นที่หลายคนสงสัยเนี่ยนะครับผมก็มีนะฮะวิธีที่จะพิสูจน์นะครับว่า เด็กเนี่ยสามารถขึ้นไปได้หรือเปล่าก็เป็นวิธีที่คิดเล่นๆแล้วกันนะครับก็คือก็หาเด็กมาเลยนะครับหาเด็กวัยรูปร่างคล้ายๆน้องชมพู่นะครับวัยเดียวกับน้องชมพู่เนี่ยเอาไปลองเดินดูนะครับเอาไปลองเดินดูก็เตรียมหมอเตรียมพยาบาลเตรียมเตรียมแพทย์ไปด้วยแล้วกันนะฮะเอาไปลองเดินดูในกลางวันก็ได้นะฮะดูว่าเด็กเนี่ยจะสามารถเดินไปได้ไหมแล้วพอถึงตรงจุดที่ต้องปีนขึ้นไปเนี่ยเด็กจะสามารถปีนไปได้หรือเปล่านะครับอาจจะหาเด็กที่รูปร่างพอกันนะครับเอาเด็กที่เก่งที่สุดก็ได้แข็งแรงที่สุดก็ได้นะครับเด็กผู้หญิงนะฮะลองดูนะครับว่าปีนไปได้หรือเปล่าซึ่งตรงนี้ผมเชื่อนะครับว่าไม่สามารถปีนไปได้แล้วก็จะเดินตั้งแต่ข้างล่างไปถึงข้างบนเนี่ยจะถึงหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยนะครับแต่ว่าทั้งหมดนี้นะครับเป็น ความคิดเล่นๆนะครับเพราะว่าถึงเวลาจริงๆคงไม่มีใครเอาเด็กไปพิสูจน์อย่างนั้นเพราะว่ามันเสี่ยงกับชีวิตของเด็กนะฮะแล้วก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะยุ่งยากเพราะว่าต้องเตรียมหมอเตรียมพยาบาลเตรียมทีมงานไปเยอะพอสมควรต้องบอกนะครับว่าความคิดเนี่ยไม่ใช่ความคิดผมนะฮะตอนแรกทนายตั้มเนี่ยเป็นคนคิดนะฮะว่าจะทดสอบเอาเด็กเนี่ยเดินไปว่าจะเดินได้หรือเปล่าแต่บังเอิญก็ต้องล้มเลิกความคิดเพราะว่าหนึ่งนะครับมันค่อนข้างยุ่งยากแล้วก็มันเดือดร้อนกับหลายฝ่ายแล้วก็เสี่ยงต่อชีวิตเด็กเองนะครับอันนี้คือสิ่งที่ ทนายตั้มตอนที่จะไปขึ้นเขาเนี่ยได้คุยกับผมไว้นะฮะแล้วก็ปรากฏว่าก็ล้มเลิกไปอันนี้ก็เลยมาคุยกันสนุกสนุกแล้วกันนะฮะคงไม่มีใครไปทำอย่างนั้นหรอกเพราะว่าเดี๋ยวเด็กตายขึ้นมานี่โอ้โหใครจะรับผิดชอบแล้วก็มันต้องเตรียมทีมงานเยอะแยะไปหมดนะครับไม่ว่าหมอไม่ว่าพยาบาลไม่ว่าทีมดูแลผู้ปกครองเด็กจะยอมหรือเปล่ามันค่อนข้างมีขั้นตอนเยอะแยะเดี๋ยวลูกเขาตายไปก็ซวยอีกนะครับเพราะฉะนั้น อันนี้คุยกันเล่นๆนะครับแต่ว่าถ้าใครอยากจะทำจริงก็ ไม่รู้แล้วแต่นะครับสำหรับที่นี้ขอบคุณครับ